สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับของวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮานอยพิเศษก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับที่ให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับฮานอยพิเศษสี่กับห้านะสี่กับห้านะครับเก็บไปนะครับศูนย์สี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ สลับกัน ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะครับเน้นตรงนี้นะจบไปเลยนะครับ ครับโอเคนะครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับครับ